ยังอยู่กับเราครับในรายการ Key to Success ครับรายการที่จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนได้จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนครับซึ่งรายการในวันนี้ของเรากำลังพูดคุยถึงเรื่องมั่งคั่งอย่างมั่นคงครับในธุรกิจกิฟฟารีนดังนั้นเราไปติดตามชมกันต่อครับ
เมื่อความผิดพลาดในชีวิตมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนถึงวันดีคืนดีนะครับอายุสักประมาณเก้าสิบห้า คือมันผิดมาเยอะแล้วอายุเก้าสิบห้า อ่ะเป็นไปได้ไหมอายุเก้าสิบห้า อายุอะไรอายุสมอง อายุสมองก็มาเรียนรู้เยอะๆไงอายุตัวเนี่ยเท่าไหร่สี่สิบ เป็นไปได้ไหมครับอายุตัวสี่สิบอายุสมองเก้าสิบห้า เออหลายคนไม่เข้าใจ อ่ะผมจะเล่าให้ฟัง หากวันหนึ่งวันใด เรามีโอกาสไปสนทนาพูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่สักคนหนึ่ง แล้วเขาก็เต็มอกเต็มใจเอ็นดูเราที่จะถ่ายทอดพลังยุทธให้กับเรานึกออกไหมเอามือแตะก็เลยถ่ายพลังยุทธไม่ถึงขนาดถอดเสื้อผ้าแบบอึ้งยงกับกล้วยเจ๋งนะ คือเราได้เล่าเขาได้เล่าประสบการณ์ของเขาให้กับเขาให้กับเรา แล้วสมมติเราอายุสามสิบแล้วเขาอายุหกสิบ เขาถ่ายทอดประสบการณ์ของเขามาให้เราฟังแล้วเราตั้งใจฟังอย่างโดดดื่ม ท่านทราบไหม ประสบการณ์แต่ละข้อของเขากว่าจะได้มาหัวสิบเอ็ดแผลตัวไม่นับ จริงไม่จริง หากเราสามารถซึมซับประสบการณ์นั้นมาเป็นของเรา โดยเราไม่ต้องลองผิดลองถูกไม่ต้องหัวสิบเอ็ดแผลตัวไม่นับ นั่นแปลว่าอะไรครับ และพอลองไปปฏิบัติแล้วมันได้ผล นั่นแปลว่าอายุสมองหกสิบของเขา กลับมาเป็นของเราไหม นี่ไง เขาบอกการเรียนรู้ที่เป็นเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งที่บางทีพวกเราอาจจะทอดทิ้งไปก็คือการเรียนรู้จากการฟังคนอื่นอย่างตั้งอกตั้งใจ แล้วไปทดลองทำด้วยตัวเอง ถ้าอะไรมันใช่มันก็ใช่อะไรไม่ใช่ก็ทิ้งไปจริงไม่จริง เพราะว่าบทเรียนของคนคนหนึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ได้กับเราเสมอไป ไม่จำเป็นเพราะว่าอะไรครับสถานการณ์ไม่เหมือนกันพื้นที่ไม่เหมือนกันอากาศไม่เหมือนกันคนไม่เหมือนกัน แต่ถ้าอะไรมันได้ผลขึ้นมาเราก็จะได้อายุสมองอันนั้นกลับมาเป็นของเราใช่ไม่ใช่ ดังนั้นจำไว้ว่าอย่าปล่อยให้อายุตัวกับอายุสมองเดินไปพร้อมๆกัน แม่ฟังแล้วดูดดื่มอาจารย์อย่างนั้นอายุสมองเดินช้ากว่าได้ไหม เป็นถ้าอย่างนั้นไปอีก ถามอายุตัวเท่าไหร่สี่สิบห้าอายุสมองเท่าไหร่สิบห้า นี่ผมยังไม่รวมถึงอายุของงานที่มาทำกิฟฟารีนด้วยนะ สิบเจ็ด ปีของ Giffarine อายุสมอง Giffarine เท่าไหร่ <laughs> ไม่บอกแต่อายุตัวที่เข้ามาอยู่ใน Giffarine เนี่ยสิบสี่ปี แต่อายุประสบการณ์ครึ่งเดือน เพราะไม่ได้ทำอะไรเลยก็มีจริงไม่จริง ดังนั้นผมจึงบอกอยู่เสมอว่าเมื่อเปรียบเทียบคำว่าอายุสมองกับอายุตัว ผมจะไม่นับว่าคนทำ Giffarine มานานหรือไม่นานเป็นคนที่มีประสบการณ์ใน Giffarine เยอะ จะมีประโยชน์อะไรถ้าคุณอยู่ Giffarine มาสิบห้าปี แล้วหาสมาชิกเฉลี่ยแล้วเดือนละรายครึ่ง ขยายงานเดือนละสองรายอย่างนี้เป็นต้น นึกออกไหมออกพบลูกค้าที่หนึ่งเดือนหนึ่งนับครั้งได้ในขณะที่อีกคนหนึ่งออกทุกวันออกทุกวันออกทุกวันเป็นไปได้ไหมครับประสบการณ์ของคนสองเดือนแซงสองปีได้ เป็นไปได้ไหมครับ ถามตัวเองนะครับวันนี้ท่านเดินอยู่แบบไหน ท่านเดินแบบไหน มันเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการที่จะสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงในเวลาเดียวกัน เคลียร์ไหม เข้าใจไหมครับ นี่เกริ่น เกริ่น เกริ่นจะหมดเวลาแล้ววะ ครึ่งชั่วโมง เกริ่นเรามาเริ่มแผ่นแรกดีกว่านะเดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อนอ่ะมันก็มาเริ่มเกริ่นไปซะเยอะเลย เขาบอกงานของ Giffarine มันถูกแบ่งงานออกไปได้เป็นสามระดับ นะ ผมพยายามย่อยมาให้พวกเราไง ผมพยายามลงรายละเอียดให้พวกเรา อย่างที่บอกนะวิธีการที่ผมบอกไม่จำเป็นท่านจะต้องทำได้ผลเสมอไปสิ่งที่ดีที่สุดคือต้องเอาไปประ ประอะไรครับ ประยุกต์ว่าอะไรที่มันใช่เราอันดับแรกคืออะไรครับ ในระดับของการทำงานกับคนใหม่ๆการทำงานระดับกับคนกลางๆและก็คนเก่า ซึ่งมีลักษณะและวิธีการทำงานไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน คนใหม่ทำอะไรครับดูนี่ คนใหม่สิ่งที่ต้องทำกับคนใหม่ๆทั้งหมดตอนที่เราเป็น upline ซึ่งเราถือว่าทุกคนในห้องนี้เป็นผู้นำถ้าเรา ชวนใครสักคนหนึ่งขึ้นมาเป็นสมาชิก สิ่งที่เราจะต้องตอกย้ำอยู่เสมอก็คือสามข้อนี้ให้เขาอย่าหยุดเรียนรู้ เรียนรู้อย่างเดียวมันเข้าสมองแต่ไม่เข้าใจเข้าใจตรงนี้ไหม เข้าสมองกับเข้าใจเหมือนกันไหม ไม่เหมือนดังนั้นการจะเข้าใจได้ต้อง ลอง ทำหลังจากลองทำเสร็จเรียบร้อยปั๊บโอกาสผิดหวังมีไหม ถูกกระแทกกลับมาแรงๆมีไหม ไปติดต่อเขาไม่เอาเลยมีไหม สิ่งที่ต้องการ support สิ่งที่ต้องการยันเขาเข้าไปคือกำลัง ใจ พอมาถึงกำลังใจผมก็อดห่วงพวกเราไม่ได้ อดห่วงที่ว่าพวกเราให้กำลังใจกันไม่เป็น หลายครั้งที่เราให้กำลังใจด้วยการที่จะเอาตนเป็นที่ตั้ง บรรยากาศแทนที่จะเป็นการให้กำลังใจกลายเป็นการคุยโอ้อวดสรรพคุณตัวเองไปซะงั้น น้องไม่ต้องห่วงโอ้โหสมัยพี่ยิ่งกว่านี่พี่ยังเอารอดมาได้เลยพี่จะเล่าให้ฟังอ่ะนะคนนี้ยังมันเล่าอยู่นั่นน่ะ กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือฟังเรื่องของเขาจริงไม่จริง ฟังเรื่องของเขา เห็นอกเห็นใจเขามีอารมณ์ร่วมกับเขา แล้วทุกข์อย่างที่เขาทุกข์เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่หัวเราะร่าเลยไม่ทุกข์ <laughs> ผิดหวัง ไอ้อย่างเงี้ยมันน่าตบ มันน่าตบ เห็นไหมว่าแม้กระทั่งเคล็ดลับในการให้กำลังใจก็มี หลายคนให้กำลังใจไม่เป็นจริงไม่จริง เข้าใจไหมครับแทนที่จะให้กำลังใจเขากลับไปกดขี่เขาก็มี อ่ะอันที่สอง เมื่อทำงานมาสู่ระดับกลาง ถ้าผมคาดเดาแล้วบางทีพวกเราอาจจะเป็นคนทำงานอยู่ในในส่วนนี้อยู่ กลางๆคือยังไม่แก่ยังไม่เก๋า จำไว้ว่าท่านจะหยุดเพิ่มยอดขยายงานไม่ได้ เพราะว่าฐานของท่านเนี่ยมันยังไม่เข้มแข็ง มันยังไม่เข้มแข็ง น้ำหนักสัดส่วนระหว่างเพิ่มยอดกับขยายงานจะแปรไปตามตำแหน่ง ให้สังเกตว่าวันที่วันดีคืนดีวันที่เราเป็น Bronze Star เพิ่มยอดหรือขยายงานครับ เพิ่มยอดจำไว้นะ ขึ้นโกเราทำจนนั้นขึ้นโกยังคงเพิ่มยอดอยู่ไหม แต่จากโกขึ้นมาปั๊บเนี่ยสัดส่วนระหว่างการเพิ่มยอดกับขยายงานจะเริ่มเปลี่ยนไป เพราะว่าการเพิ่มยอดเพียงอย่างเดียวให้ทำจนตายมันก็จะมี limit เรื่องเวลาจริงไม่จริง ถามจริงๆเหรอ รู้จักสินค้าอยู่ร้อยรายการเก่งมากเลย ทำตัวเป็นนักขายอันเข้มแข็ง คุณมีปัญญาขายอย่างเก่งด้วยตัวของตัวเองสักเดือนละกี่ราย เงินเงินกี่บาทครับ เอาอย่างนี้เลยนะ ตื่น ตีสี่ ออกทำงานตีห้า วิ่งทั้งวันขายของอย่างเดียว เพิ่มยอดอย่างเดียวไม่ขยายงาน กลับบ้านตีสองนอนตีสามตื่นตีสี่ ท่านคิดว่าท่านขายเท่าไหร่วันเท่าไหร่ยังเก่งวันเท่าไหร่ วันเท่าไหร่ครับหมื่นได้ไหม หมื่นได้ไหม อ่ะสมมุติว่าได้อีกเก่งด้วยหมื่นหนึ่ง เดือนเท่าไหร่ครับ ก็อีกแค่ วันละหมื่น เดือนแค่ ขึ้นกว่านี้ได้ไหม ไม่ได้ ถ้าจะขึ้นกว่านี้ได้อีกหน่อยนึง เป็นสามแสนสองหมื่นก็คือไม่นอนเลย เพราะเหลือชั่วโมงอะ ยังเหลือชั่วโมงอะ ก็เปลี่ยนเป็นกลับตีสามอาบน้ำมาท่าเสร็จออกต่อ เข้าใจไหมครับ จำไว้ว่าถ้าขายของเพียงอย่างเดียวเพิ่มยอดเพียงอย่างเดียวเพิ่มให้ตาย มันก็มีข้อจำกัด ตามเวลาที่หมดไป ดังนั้น ทันทีที่ขึ้น Gold Star ท่านต้องให้ความสำคัญกับการขยายงานมากๆเพราะมันคือรากฐานของการทำธุรกิจเครือข่ายอย่างแท้จริง แล้วถามกลับมาบอกอ้าวอาจารย์แล้วทำไมก่อนโกขยายงานเลยไม่ได้เหรอได้ แต่ผมอยากให้พวกเราเข้มแข็ง เข้าใจไหม ถ้าคุณประเภทที่รู้ไม่จริงรู้งูงูปลาปลา ขายของได้แบบฟลุกฟลุกไม่เจอเคสหนักหนัก แล้วทีหลังพอคุณโตขึ้นเป็นพาราไดซ์เนี่ยมันต้องเอาประสบการณ์เข้าไปสอนเขา สมาชิก downline คนหนึ่งกลับมาถามโอ้พี่อธิบายได้ดีมากเลยพี่เคยเจอมาเปล่าเนี่ยเปล่าอะ ฟังเขามาอีกทีเหมือนกัน ถามว่าเครดิตมันหายไหม หายไหม หาย แล้วโดยปกติแล้วเนี่ยก่อน Gold Star เนี่ย ผมอยากจะแนะนำพวกเราว่าการเพิ่มยอดเนี่ยมันได้ขยายงานโดยไม่รู้ตัวอยู่แล้ว ถ้าจำโครงสร้างที่ผมเคยเขียนให้ทราบว่าเราเริ่มต้นจากการหาสมาชิกก่อนแต่เป็นแต่ไม่ใช่สมาชิกซื้อเป็นสมาชิกซื้อใช้อย่างเดียว แล้วค่อยพัฒนาเข้ามามันเกิดการขยายงานอยู่แล้วแต่ ใจเราไม่ต้องเน้นมากในช่วงแรกๆจงเอาเวลาทั้งหมดทุ่มเทให้เกิดทักษะ ในการเจอคนหลายๆคนเจออะไรและประสบการณ์เหล่านี้มันจะติดตัวไปตอนแนะนำไง ตอนแนะนำไงนึกออกไหมครับเราจะได้แข็งจริงไม่ใช่กลวง อย่างที่ผมเคยบอกพวกเราไง ทำกิฟฟารีนประสบความสำเร็จต้องเป็นแบบไหนระหว่างฉลาดกว้างโง่ลึก กับฉลาดลึกโง่กว้าง แบบไหน หรือโง่กว้างโง่ลึก แบบไหน นะ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ลึกๆแต่ละจุดแต่ละจุดคือต้องฉลาดลึกซะก่อน ฉลาดลึกซะก่อน ประสบการณ์ติดตัวมาปั๊บเนี่ยคนอื่นมาเอาเราไปไม่ได้จริงไม่จริง เวลาพูดเนี่ยมันจะไปทั้งตัว เพราะมันทำมาแล้วกับมือ จริงไหม มันมีน้ำหนักมันเข้าใจสถานการณ์อย่างลึกซึ้งว่าการถูกปฏิเสธแล้วมันชอกช้ำอย่างไร เวลาพูดแล้วมันอิน มันอิน แล้วฐานตรงนี้มันจะช่วยเราในการขยายงาน พอขึ้นโกปั๊บเราเริ่มขยายงานสร้าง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  เราคนเดียวไม่ต้องทำสามแสน สมมติเกิดเราทำงานตามปกติเราทำยอดส่วนตัวนะประมาณเดือนหนึ่งนะสมมติประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เกิดประเภทเก่งนะผมพูดถึงคนเก่งๆอ่ะสี่หมื่นห้าพันอาจจะเวอร์เกินไปก็ได้เอาสักเท่าไหร่ดีล่ะเดือนนึงเท่าไหร่ทำยอดส่วนตัว เท่าไหร่ครับ สามหมื่นได้ไหม อ่าไม่ได้ สองหมื่นนะ ไม่ได้อะ หมื่นหนึ่ง อุ้ย จะคุยต่อดีไหมเนี่ย เท่าไหร่ดีครับ ประมาณสักเดือนละเท่าไหร่ครับเดือนหนึ่ง ยอดส่วนตัวเท่าไหร่ครับไม่ใช่ยอดทีมกลาง เท่าไหร่ดีครับ ห้าหมื่นได้ไหม เก้าหมื่นโอเคยอดส่วนตัวเก้าหมื่นเป็นไปได้ ทำเก้าหมื่นยากไหม ทำยังไง ไม่ยากทำไงไม่รู้ ทำไงครับเก้าหมื่น ฟังช้าๆนะ ผมจะพูดช้าๆนะ ถามว่า เก้าหมื่น ฟังดูเผินๆยากไหม เหมือนยากนะ ถ้า เก้าหมื่น ตกวันละเท่าไหร่ หืม วันละ สามพัน ต้องทำงานทุกวันจริงไม่จริง ถ้าวันละ สามพัน คุณหาลูกค้ากี่ราย เฉลี่ยตามความเป็นจริงที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้กี่ราย สามราย รายละพันได้ไหมครับ มีโอกาสได้ไหมครับ จาก เก้าหมื่น ตะกี้เป็นการไปว่าหาลูกค้า วันละสามรายนี่มันยากนักเหรอ แล้วเอาข้อจริงๆเราหามากกว่านี้ไหม เราต้องหามากกว่านี้จริงไหม เผื่อเหลือเผื่อขาดจริงไหม หาหกได้สามก็ได้ หาสิบได้สามก็ได้ มันก็เข้าอีตำราเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยากขายสามชามไง ที่เกิดมาตั้งแต่ต้นเห็นไหมครับ ถ้ารู้จักใหญ่ซอยให้เล็กคุณจะรู้ถึงนี่ละเขาเรียกว่าลงรายละเอียดไง ตั้งยอดเข้ามา เก้าหมื่น ถ้าไม่มีรายละเอียดงงไหม ต้นเดือนปั๊บไม่เป็นไร ปิดยอดไปแล้วฉันจะต้องทำ เก้าหมื่น แล้วก็นั่งเฉยๆทำไงดีวะ อังคารก็มา พอกลางเดือนปั๊บพอกลางรอบผ่านไปเอ๊ะทำไงดีกว่า เราเริ่มเครียดมากขึ้นตอนใกล้ปิดยอดใช่ไม่ใช่ โอ้โหใจจะปิดยอดแล้ว เพิ่งได้มาแค่ สองหมื่น กว่าๆเองตั้งเป้าไว้ตั้ง เก้าหมื่น กะว่าจะไปเที่ยวโอซาก้า นะ พอใกล้ปิดยอดอีกสามวันปิดยอดปั๊บแม่คึกครื้นอีกเพราะอะไรรู้ไหมไม่เป็นไรเดือนหน้าเอาใหม่
การทำธุรกิจกิฟฟารีนครับถ้าสามารถทำประสบความสำเร็จได้แน่นอนที่สุดว่าความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นและความยั่งยืนจะเกิดขึ้นครับดังนั้นครอบครัวของท่านครับสามารถสืบทอดกิจการของท่านได้ในธุรกิจนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วมาติดตามชมกันต่อกับ Key to Success ครับ